星は壊せてもたった一人の人間は壊せないようだな。逃がさんぞ。おりゃ貴様は死ぬ。俺が止まるか。
ไอแฮมโอโลโอ้ยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีเข้าสู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รักดราก้อนบอลทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Dragon Ball Legends นะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 1 แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับผมสำหรับ Dragon Ball Legends นั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้เผื่อท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยทำไมตู้นี้ทางผมทำไมถึงทำเป็นคลิปวิดีโอเหรออยากจะบอกว่า ช่วงวัน พุธพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวต้องไลฟ์เกมสาวม้าหรือว่าอูมาซึเมะเข้าใจ ผมเชื่อบางคนน่าจะเคยเล่นก็คือเกมสาวม้าซึ่งผมต้องไปเล่นเพราะว่าเนื่องจากว่าอูมาซึเมะมันช่วงครบรอบ 2.5 ปีพอดีแล้วบังเอิญไอตอนที่ผมจะเล่นดราก้อนบอลเนี่ย แล้วบังเอิญไอตอนที่ตู้มันมาเนี่ยมันมาตอนที่ผมจะ ไลฟ์ อูมาซึเมะซะด้วยก็เลยแบบตัดสินใจเอ๊ะจะเอาไงดีสุดท้ายก็อ่ะเอางี้ดีกว่าไอ้ กาชาเนี่ยทำเป็นคลิปไปเลยนะครับผมเนาะก็เรียกว่าเป็นคลิปแรกในช่องใหม่ที่เรามาเปิดกันซึ่งอยากจะบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปเปิดกาชา Dragon Ball Legend เนี่ยคือผมเคยอัดในช่องเก่าอยู่นะก็คือเปิดเวจิโต้ใช่ไหมเปิดประมาณแถว1 step ที่4มั้งได้เลยนะครับผมเนาะก็ช่องเก่าบินไปแล้วครั้งนี้ก็อ่ะกลับมาถ่ายครั้งหนึ่งจริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีคลิปหนึ่งที่ผม อ่านไว้อยู่ใช่ไหมเป็นคลิปที่ผมเปิดตู้เซลล์ซึ่งไอคลิปนั้นอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะลงแบบจะเป็นทางการนะก็เลยแบบลองทดสอบ ดูไปแล้วกันว่ามันเป็นยังไงก็คนดูก็ ไม่เยอะคือเอาง่ายๆถ้าเกิดไม่มีเสียงผมพูดอ่ะมันไม่มีใครดูหรอกเพราะว่าไม่ใช่ดูอะไรจริงไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีเสียงพูดด้วยมันถึงจะแบบดูกันนะครับผมเนาะโอเคก็วันนี้นะครับผม Dragon Ball Legends ของเราก็มีอัปเดตกาชาใหม่เข้ามาแล้วเนาะเป็นกาชาโกคูจากฟรีเซอร์ซากาแซนั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญมีตัวละคร EX ใหม่ด้วยใช่ไหมที่มาเป็นข้างตู้คือควีลิน and โกฮังเด็กนั่นเองนะผมเนาะเป็นคลาส EX มั้งถ้าจะไม่ผิดเรียกว่ากลับมา comeback นะสลับคลาส EX ที่ กลับมาใช้เป็นตัวละครแบบสลับคู่เองนะครับผมเนาะซึ่งครั้งนี้เราจะมาเปิดแค่แถวเดียวนะครับผมตอนนี้ก็เพชรเรามีอยู่ประมาณ 3,500 ก็เปิดประมาณ5 step เปิดประมาณ6 step นะครับผมก็คือ1แถวก็คือถ้าเกิดใครที่เล่นนะบอลเลเจจะรู้ว่าถ้าเป็นตู้ LL เนี่ย1แถวถ้าเปิดแถวแรกใช่ไหมเราจะเปิดได้สูงสุดถึง6ครั้งแต่ว่าตั้งแต่แถวที่2เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเปิดประมาณ5แถวนะครับผมเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดแถวแรกอ่ะมันนับ step ที่1แต่ถ้าเกิดเป็นของแถวที่2ขึ้นไปเนี่ยมันนับตั้งแต่ step ที่2เลยดังนั้นมันมีแค่5 step แต่ว่าแถวแรกมันมีทั้งหมด6 step เลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วด้วยความที่ว่าเราเปิดประมาณ6แถวใช่ไหมใช่ครับเปิดตัวการันตีด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกว่าวันนี้คือเปิดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ารอบนี้โชคของเราจะยังอยู่ไหมเพราะว่า ตู้ครั้งก่อนเซลล์ นะครับผมก็เปิดได้จน4ดาวใช่ไหมผมก็ เปิดแถบประมาณ step ที่3มั้งได้เซลล์มาแล้วก็ไปเปิด step ที่5ก็ได้เซลล์มาอีกจนสุดท้ายเป็น4ดาวนะครับผมเรียกว่าตกใจนะที่แบบ เซลล์มานะครับผมเนาะใจจริงอ่ะอยากได้โกฮังนะแต่ก็ พอได้เซลล์จริงในการเล่น gameplay ก็ไม่ได้แย่นะตัวมันก็ โอเคอ่ะมีการแบบ แบบ stun นิดนึงเพื่อที่หาจังหวะใส่ เคาน์เตอร์อะไรมานี้นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่กาชากันเลยละกันนะครับว่า ตู้เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ข้างตู้มีใครบ้างแล้วก็ ทางผมนะอาจจะมีการบอกความสามารถคร่าวๆด้วยนะผมเนาะอันนี้เขาสามารถเข้าเนี่ยอันนี้ผมไปดูจากเว็บไซต์ของบันไดมังโขยนะ ก็ ผมจะไม่แปล skill แบบเต็มรูปแบบนะแต่แค่จะมาแปล skill แบบ คร่าวๆให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่ามันเป็นยังไงอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในการแปล ผมใช้ Google Translate นะถ้าเกิดอันไหนมันมีแปลผิดพลาดขออภัยด้วยแล้วครับผมเนาะแล้วก็คำเตือนอันนี้เหมือนเดิมนะถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดลิ้นพันประการใดกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้ จงเข้าใจตัวผมหน่อยนะว่าบางทีเวลาผมพูดปุ๊บบางทีลิ้นพันเพราะเนื่องจากว่า เข้าใจปะเหนื่อย อะไรมาด้วยความที่ว่าอ้วนแหละด้วยความที่ว่ากูอ้วนนะกูอาจจะมีลิ้นพันก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะโอเคทางนั้นก็ไป let's go มา นี่คือหน้าตาตู้เองครับผมเนาะนี่ The am นะ I am the Super Saiyan Son Goku อันนี้คือชื่อตู้นะครับผมเนาะ I am the Super Saiyan Son Goku นะผม Sparking Rate 20% Double the Z Power เองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูที่ ตู้กันก่อนเลยละกันครับว่ามีใครบ้างนะ ก็ ตัวแรกของเราผมนี่เป็นตัวใหม่นะ ซนโกคูนะครับผมซูเปอร์ไซย่าขั้นแรกนั่นเองนะครับผมเนาะก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาขายเป็น LL นะแต่ก็เอาจริงๆสำหรับผมอะถามว่าการที่มันขายเป็น LL อะดีไหมดีเพราะว่าผมอะ หลังๆนะเริ่มเกลียดขี้หน้าเอาตัวแล้วเพราะว่ามันเจ็บ ตั้งแต่โกคูแบ็กและยิ่งมาเจอเบจิโต้ไอเฮียเนี่ย หนักเข้าไปใหญ่เลยก็เลยแบบผมก็ดีใจที่มันขายเป็น LL นะ ดีที่ไม่ขายเป็น Ultra ถ้าเกิดขายเป็น Ultra กูร้องไห้อะนะครับผมเนาะส่วนเรื่องการ์ดอันนี้ค่อยดูนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาสำรวจก่อนละกันนะครับผมเนาะ ทางตัวมีใครบ้างมีโกคูแอนเบจิต้าไซยา4นะก็ใครที่ไม่เคยมีไปเปิดหากันได้นะครับผมเนาะซึ่งตอนนี้สำหรับผมรู้สึกว่าน่าจะมาน่าจะ1ดาวแดงนะมั้งใช่ไหม2ดาวแดงหรือ1ดาวแดงเนี่ยเพราะผมเปิดได้เยอะมากไอ้ช่วงตู้ของใครวะโกจิต้าปะ แม่งคือเปิดได้เยอะมากคือตู้ใครตู้นึงเนี่ยผมจำได้ว่าผมเปิดได้ไซยา4จนแบบ ไอ้เชี่ยมันกี่ดาวแดงอะ2ดาวแดงหรือ1ดาวแดงนี่แหละนะครับผม แล้วก็มีโกคูไซยา3นะครับผมตอนนี้ผมตัวนี้ผมยังไม่เคยมีนะ โกคู Ultra Instinct ตัวนี้ผมรู้สึกว่า7ดาวแล้วเรียบร้อยก็ถ้าเกิดได้ซ้ำก็โอเคนะได้เพิ่มดาว ก็ถามว่าตัวนี้ยังเล่นได้อยู่ไหมยังเล่นได้อยู่แล้วก็โกงด้วยถ้าเกิดเรา combo เป็นอะมันเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าจะโกงนะครับผมเนาะสำหรับคนที่แบบเล่นไม่ค่อยเก่งแต่คนที่เล่นเป็ดแต่คนที่เล่นเก่ง อย่าอวดดีขอร้องกูเกลียดนะครับ แล้วก็บาดอกตัวนี้ผมยังไม่เคยมีเลย ผมว่าผมเคยบ่นมานานแล้วว่าไอ้บาดอกเนี่ยเมื่อไหร่จะมาวะทุกครั้งไอ้บาดอกเวลามาเนี่ยผมได้เป็นตัวละครที่ผมอยากได้มานานแสนนานจริงๆนะครับผมแล้วก็บอกว่าตัวนี้จะออกให้นะ แล้วก็ใครอีก มีโกคู Ultra Instinct ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดออกให้ จะดีมาก นะครับผมเนาะ อันนี้ผมรออยู่นะเพราะว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าผม4ดาวอยู่มั้งก็ถ้าเกิดได้เพิ่มจะดีมากเพราะว่าจะได้เซ็นไข่ นะครับผม แล้วก็มีโกคูตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเลยแต่รู้สึกว่าเป็นตัวเซตเดียวกันแต่แค่ว่าเป็นคนละท่าเนาะของตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นท่าแบบ เคาน์เตอร์ตามอนิเมะเลยนะครับผมแล้วก็บินไปพิ้วนะครับผมแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะเพิ่มการโจมตีนิดนึงเลยมานี้นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็นี่ตัวละครใหม่นี่ โกฮังคริส and คุริลินเป็น Extreme นะครับผมเนาะเรียกได้ว่าหายไปนานมากเลยนะ character ที่เป็นประเภทสลับตัว Extreme เพราะว่าล่าสุดที่มันทำคือช่วงAndroid 17 18 ใช่ไหมที่มันจะมีของใครวะ โกฮังอนาคตแล้วก็ทรังที่เป็นผมฟ้าใช่ไหมเป็นตัวละคร Extreme คู่แรกที่เป็นสลับนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ความสามารถคร่าวๆของโกคูก่อนเลยละกันก่อนที่เราจะไปเปิดกาชานะผมเนาะแต่ที่บอกนะในการแปล skill ผมใช้ Google Translate แล้วก็ข้อมูลที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกรุณาตรวจสอบในภายหลังหลังจากที่เพิ่มตัวละครเข้ามาแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอ่านความสามารถคร่าวๆแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะ เมื่อเกจเฉพาะเต็มเอฟเฟกต์ต่างๆจะเปิดใช้งานตามจำนวนที่กำหนดรวมถึงการเพิ่มความสามารถที่เกิดขึ้นการยกเลิกการลดระดับสถานะและคุณลักษณะที่ผิดปกติของ KI และฟื้นฟูกายภาพและอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้การเปิดใช้งานท่าพิเศษหรือ Ultimate Art ในขณะที่เกจเฉพาะเต็มจะช่วยเพิ่มพลังให้กับเอฟเฟกต์ที่ได้ตัวอย่างเช่น ซึ่งอันนี้เขายกตัวอย่างครับผมก็จะมีการ์ดเขียวการ์ดฟ้าแล้วก็การ์ด Ultimate นะ ก็อันนี้คือความสามารถของเขาคือ ถ้าเกิดสมมุติว่า Unit gauge ของโกคูเต็มใช่ไหม ถ้าเกิดว่าตอนที่ unit gauge เต็มแล้วเราใช้การ์ดเขียวเนี่ยเราก็จะได้จั่วการ์ด Strike Art ในใบถัดไปและเพิ่มความเสียหาย Strike Art ใบถัดไปบวก 100% เมื่อโจมตีโดน เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมก็คือความสามารถแรก ตัวอย่างเช่นอันแรกคือ ถ้าเกิดว่าเราใช้การ์ดเขียวตอนที่ unit gauge เต็มแล้วเนี่ย จั่วการ์ด Strike Art ในใบถัดไปนะครับผมเนาะและเพิ่มความเสียหายของ Strike Art ใบนั้นบวกโจมตี 100% เมื่อโจมตีโดนนะครับผมเนาะก็อันนี้คือการ์ดเขียวต่อมา การ์ดสีฟ้าอ๋อแล้วก็ลืมบอกว่า หลังจากที่ เราโจมตีโดนใช่ไหมเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ด ในช่วงเวลาที่เวลาจำกัดและทำให้เปลี่ยนแปลง ปกติพิเศษของศัตรูเป็นโมฆะอันนี้ผมก็ไม่ get เท่าไหร่นะเพราะว่า มันใช้ translate อะคุณนะครับผมเนาะ อันนี้คือของความสามารถการ์ดเขียวนะต่อมาการ์ดฟ้านะครับผมเนาะหากเกรดเต็ม ฟื้นฟูกายภาพพร้อมลด KI ศัตรูลง 100% และดราก้อนบอลของศัตรูลด 1 อันนะครับผมเนาะแล้วก็การ์ด ultimate นะครับผมเนาะหากเกรดเต็ม เอ้ยแป๊บหนึ่ง เวรกรรมขออภัย พอดีชาร์จแบตอยู่นะ ต่อนะถ้าเกิด ultimate ถ้าเกิดตอนที่เรากำลังใช้ ultimate ใช่ไหมแล้วหากเกรดเต็ม ตอนที่เราใช้เนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดด้วยไม่มีการสลับคือไอการสลับก็คือมันก็คือมันจะมีตัวละครที่เราสลับตัวละครที่เราสลับได้ไหม ไอตอนที่โกคูมันใช้การ์ด ultimate แล้วถ้าเกิดหากเกรดเต็มอ่ะไม่สามารถสลับตัวละครได้ของศัตรูนะและทำให้เอฟเฟกต์ความทนทานของศัตรูเป็นโมฆะอันนี้ผมก็ ไม่ get ว่า มันคืออะไรนะแล้วก็เกจเฉพาะจะถูกชาร์จ 50% นับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ ดังนั้นคุณจึงสามารถเพิ่มได้เต็มในเวลาไม่นานนอกจากนี้โกคูยังฟื้นฟูกายภาพและ KI ของศัตรูและอื่นๆอีกมากมายเมื่อโดนโจมตี ของศัตรูดังนั้นความสามารถของตัวละครนี้จึงมั่นใจได้ว่ามีประโยชน์ของการต่อสู้ดังนั้นคว้าซูเปอร์ไซย่าโกคูและเกจเฉพาะเพื่อรับพลังยิ่งที่สำคัญซึ่งคุณสามารถสร้างความเสียหายมหาศาลกับคู่ต่อสู้ของคุณนะครับผมเนาะ ของโกคูตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับผมเนาะแท็กตัวละครโซน Family ซูเปอร์ไซย่าและก็ไซย่าเองครับผมเนาะส่วนประเภทตัวละครคือ ฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์ซากาไซนั่นเองนะครับผมเนาะก็ เอาเท่าที่ผมเข้าใจนะก็คือ ทุกครั้งอะ ตอนที่เกรดเต็มใช่ไหม คือของโกคูจะมีเกรดวงกลมเลยนะซึ่งเหมือนเขาจะพยายามสื่อว่าทุกครั้งเวลาเกรดเต็มแล้วถ้าเกิดเราใช้การ์ดเขียวการ์ดฟ้า ultimate อะไรมาเนี่ยมันจะบอกความสามารถที่ เขากำหนดเอาไว้ให้ นะครับผมเนาะ เอา วัด แป๊บนึง โอเคท่านผู้ชมก็มากันต่อนะเมื่อกี้ขออภัยที่คลิปมันถูกตัดนะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมกำลังอัดใช่ไหม อยู่ดีรู้สึกว่าเครื่องมันร้อนหลังจากที่ผมทำการชาร์จแบตขออภัยด้วยแล้วกันก็ตอนที่บอกคือ ทุกครั้งเวลาเราจะใช้การ์ดเขียวการ์ดฟ้าหรือการ์ด ultimate เนี่ยตอนที่เกรดมันเต็มใช่ไหมมันก็จะเพิ่มความสามารถตามนั้นเองนะครับผมเนาะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากแล้วก็ใครที่เป็น คนที่เข้าใจเกมนี้อยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจไม่ยากเนาะก็เอาเป็นว่าหลักๆเขาสามารถคร่าวๆตามนี้ถามว่าผมจะมีการแปลเขาสามารถการ์ดเขียวการ์ดฟ้าการ์ด ultimate การ์ดฟ้าอะไรมานี้ไม่แปลนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องเกมนะบน Legend ขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าบางคนมันก็ขอว่าไอพี่ทำรีวิวตัวละคร Dragon Ball Legend หน่อยได้ไหมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมรีวิวไม่เก่ง นะครับผมเนาะมาเดี๋ยว เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการ์ดฟ้ากับการ์ด ultimate ก่อนที่จะไปเปิดกาชาก่อนดีกว่าแล้วก็ไปเริ่มตั้งแต่การ์ดฟ้านะ จริงๆก็เห็นความสามารถ คร่าวๆแล้วเนาะว่า มันเป็นยังไง นะครับ อันนี้การ์ดฟ้านะครับผม การ์ดฟ้าธรรมดา ปุ้มอันนี้ท่าตามนี้นะครับผมเนาะ ต่อมา Ultimate LF นะจ๊ะ ว่าผมลืมดูพาร์ทผมลืมท่านผู้ชมดูไอ้ซอสกิลของคุริลินกับโกฮังเด็กแต่ว่าเรื่องซอสกิลคงไม่ต้องดูหรอกเพราะว่ามันคือตัวละคร ถ้าไม่ตายธรรมดานี่แหละ ว้า เอาจริงท่ามันก็สวยนะ มันคือรู้สึกว่าถ้าที่ผมสังเกตถ้าไม่ตายของโกคูนะคือ จะแตกต่างกับตัวนี้หน่อย อาจจะมีการปรับบ้างอะไรมานี้นะครับผมเนาะ ส่วนท่ากรีลิงกับโกฮังเด็กก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป็นท่าเดิมที่เคยมีในเกมนั่นแหละ แค่ปรับเป็นจากตัวละครเดี่ยวเป็น2คนเท่านั้นเอง นะครับผมเนาะ ลองดูเผื่อมีอะไรปรับนิดนึงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้โกฮัง ท่าเดิมไม่มีปรับนะครับผมไม่มีปรับอะไรมาก ส่วนเรื่องสีนะครับผมก็เป็นสีม่วงนะทั้งคริลินแล้วก็ โกหัง นะครับผม โอ้ย อ่ะท่านผู้ชมครับได้เวลาเปิดและขออภัยที่ รอให้นานเพราะว่า กว่าจะเข้าเนื้อหานี่คือล่อ17 นาทีแล้วเรียกได้ว่าเอาซะเหมือนเกมเกมหนึ่งเลยที่อัดคลิปประมาณ30 นาทีนะครับผมเนาะอ่ะมาครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยละกันนะครับว่าทั้งหมด1แถวนี่เราจะได้อะไรบ้างท่านั้นก็ไป let's go step ที่1ถ้าเกิดว่าเสียงเกมมันดังไปขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะ ลูกสีแดงไม่ใช่เพื่อนหลังสีแดงเฮีย สมองเบลอร์แล้วกูอ่ะมา ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ยอย่างน้อยถ้าออกเอให้ดีมาก ไม่เป็นไซยันนะ เกลือเปล่า ไม่มีแปลงร่างนะหนึ่ง Sparking นะครับผมโอ้โหตัวเหี้ยแหละ อย่างน้อยก็ออก Sparking นะแต่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้นะครับผม โอเคเอามาทำอย่างวะเนี่ย ไปครับ step ที่2ต่อยาวๆครับผมยาวๆครับไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าไปกันเลย <laughs> ถ้าเป็นพื้นหลังฟ้าได้ยิ่งดีนะมีโอกาสได้เฮียสีเขียวลูกเดียว ไซยันนะ ทองขอบฟ้า ทองขอบฟ้านะครับมีโอกาสได้อยู่แต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่า Extreme Sparking ไซยัน3 Sparking 2ตัว Super Baby Step 2นะครับทำนั้นเลย ถ้าเกิดมีสิทธิ์รบกวนกราบขอไปทุกผู้ชมด้วยละกันเนาะ มาครับ step ที่3มา step ที่3นะครับ เฮ้ยไม่คิดจะให้หรอวะเฮ้ยฮัลโหล ไปหลังฟ้าเลยดิ เฮ้ยอวกาศไม่มีอะไร อยู่ในอวกาศไม่มีอะไรนะโบลี่มาป่าโบลี่ ไม่มี
ไม่มีอะไร เพื่อ เราจะอยู่ในอวกาศทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
วัดเอ้ย Android 18เยี่ยม โอเค Android 18คือรัวๆครับผมไม่มี Sparking ครับเอ้า เพิ่งได้นะโอเค หลังๆนี่หลังๆเวลาผมเปิดกาชานี่ Extreme นี่เริ่มให้นะบางตัวละครที่ผมไม่เคยมีอ่ะ โอเคก็ได้มาแล้วผมสำหรับ Android 18นะก็โอเค ก็โอเค อ่ะไปต่อกันเลยครับผม step ที่4ครับผมการันตี Extreme แบบว่าจะออกตัวใหม่ให้ผมนะ เพราะว่าเป็นคลาสที่ออกยากมาก มาดูดิจะออกเหมือนเซลล์ไหมเพราะเซลล์ก็ได้ตอน Extreme นะ
ชาวโลกพื้นหลังเขียว มาทำไม ปีที่ดามาทำไม
ทำไม เอ้ย เชื่อได้แล้วว่ะโกวางกระถาง2 3 4 5 6เคลียร์ sparking ซ้ำ7 8 9 10 sparking โง่ๆกูว่าแล้วไอ้สัตว์ sparking โง่ๆเฮ้ยอย่างน้อยก็ดีนะโกได้ ทั้งกับโกฮังอนาคตนะครับผม4ดาวแล้วใช่ไหม ก็ถือว่าตัวนี้ดีขึ้นนะเนี่ยอย่างน้อยก็ออกให้กูอะ อะไรอีกโอเคซามัสอ่ะฮะ โอ้ไม่ใช่4ดาวท่านผู้ชม5ดาวเอามา ครับ step 5นะอันนี้ไม่การันตี sparking ปกตินี่รู้สึกว่าการันตี sparking ใช่ไหมแล้วหลังนี่ผมก็ไม่เข้าใจกับ Legend นะว่าทำไมต้องเอาการันตี sparking ไปด้วยหรอให้ล่างบลูเผาไป ปิดท้ายแล้วล่างไอ้ step 5ล่างบลูว่ะ โบลี่มาป่าโบลี่ฮัลโหล โบลี่ โอลาโดคาชิระ ไม่มาเลยไม่มาว่ะ ดวงหมดละดวงหมดละ เชี่ยโกคู <laughs> โกคูจากโคลี่ โอ้ไม่คิดแท้ตัวใหม่เหรอ เยี่ยม เชี่ยแอนดรอ18 <laughs> sparking อันนี้ซ้ำ
さっさとやろう。
โหไซยา3เฮ้ยไม่คิดแท้ตัวใหม่เหรอ EX ก็ได้ ไม่มีว่ะเหี้ย โอ้ เชดโดแอนดอร์18 3ดาวแล้วว่ะ โอเค มาครับรอบฟรี อันนี้คือตัวตัดสินแล้วว่าจะออกหรือไม่ ภาวนา พระพุทธรูปออกมาเถอะนะ พลังฟ้ายานยิ่งดี
おめえはオラに勝てねえ。
เฮ้ยมียาน เฮ้ยดับทางมาเฮ้ยดับทางมาเฮ้ยมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสอยู่มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสได้อยู่ ทางมาทางมา เฮ้ยมีโอกาสได้มีโอกาสได้อยู่มีโอกาสได้อยู่ใช่ปะผมไม่แน่ใจป่ะใช่ปะ โอ้ยถ้าได้คือโอเคนะ อย่างน้อยถ้าแบบข้างตู้ก็แล้วไปอ่ะ หน้าตู้เปล่าอ่ะไม่แน่ใจ มันออกทางให้กูอ่ะขออภัยอะใช่เปล่า Legend ซูเปอร์ไซยาก่อนครับ Legend มาดอก Legend โกคู ได้แล้วท่านผู้ชมโกซูเปอร์ไซยาโกคู เฮ้ยกูได้ตัวมา3ตัวเหรอเช็ดดาวเอาวะ ดวงยังอยู่ <laughs> ดวงยังอยู่ เฮ้ยเกือบได้ใช้การันตีแล้วท่านผู้ชม เอาละครับ สรุปคือ GGwowGOTV ได้แล้วครับผมสำหรับซูเปอร์ไซย่า โกคูครับ เรียกได้ว่า ดวงของเขามากับ LF จริงๆว่ะอัลต้านี่คือไม่มาเฮี้ยอะไรเลยขอบคุณสำหรับเอฟเฟกต์ ดาบทั้งมาครับแสดงว่าถ้าเกิดเป็นเอฟเฟกต์พวกบาร์ด็อกหรือ ดาบทั้งเลยมาเนี้ยแสดงว่าการันตีหน้าตู้แน่ๆเลยเพราะเดิมทีมันเป็นเอฟเฟกต์ของอัลต้าไง แต่นี่คือพอเป็น LF คือมันก็สุ่มด้วยใช่ไหมแต่ผมคาดว่าน่าจะออกหน้าตู้นะผมเนาะแต่ผมตกใจตรงที่เฮ้ยกูได้โกคูนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย ได้ข่าวว่าเป็นโกคูที่เป็นตายเกิดใช่ไหมไอตัวเฮี้ยเนี่ยผมจำได้อยู่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวตายเกิดนะ แล้วก็ บาด็อก อันนี้น่าจะเก่าแล้วนะครับ ไม่มีรูปภาพแล้วก็ใช่แล้วก็ได้ข่าวว่าไอโกคูมันมีรูปภาพใช่ไหม โกคูซุปถ้ากระร้อนอ่ะ เอาไม่มีเหรอ แย่จังเลยนะไม่มี รูปภาพ มีอะตัวโกคูป๊อตล่ะมีไหม ก็ไม่มีนะครับผมมาครับ เรียกได้ว่าในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับซูเปอร์ไซย่าโกคู ฟรีเซอร์ซากาแซนั่นเองนะครับ มาครับปิดท้ายด้วย ตั๋ว สปาร์กิ้งโง่ๆกันดีกว่าถ้าได้โกคูซ้ำอีกขึ้นมานี่ก็โอเคนะ ไม่ได้หิวอำนาจนะแต่แบบถ้าเกิดได้ก็โอเคหรือไม่ก็แบบเฮ้ย LF ตัวอื่นบ้างก็ได้นะยิ่งดีเลย ถ้าเป็น LF ตัวอื่นเนี่ยยิงอันนี้ยินดี
オラに勝てねえ。
โอ้ ไม่มาแหละ ไม่มาแหละ สปาร์กิ้งโง่ๆดูทรงละ
オラの全力
สปาร์กิ้งโง่ๆ เบจิต้ามา ไอ้เหี้ย
キューベジータ。
ไอ้จิต้ามาไอเวนเอ้ย ครับสปาร์กิ้งโง่ๆมีไหม เรียบร้อยตัวซ้ำ
お見せします。
Golden Freezer โอเค อ่ะโอเคก็สรุปผลประกอบการทั้งหมดนะครับผมหลังจากที่เราเปิดไปประมาณ 6 step ก็ในที่สุดเราได้ซูเปอร์ไซยันโกคูมาแล้วเองครับผมเรียกได้ว่าเฮ้ยตกใจนะที่ได้ตอน step ฟรีนะผมเรียกว่าเฮ้ยดวงผมยังอยู่อะแต่ว่าเฮ้ยกว่าจะออกก็ step สุดท้ายเลยนะ ยังดีที่ไม่ได้ใช้ตัวการันตีมาเพื่อเปิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ระหว่างนั้นคือก็มีการออกโกคังอนาคตแอนทรังที่ได้เป็น 5 ดาวนะครับผมแล้วก็ อะไรนะแอนดรอ18ที่เราเพิ่งเคยได้ นะครับผมเรียกว่าหลังๆนี่เวลาผมเปิดกาชาถ้าผมสังเกตนะหลังๆนี่ผมเริ่มได้ Extreme ตัวเก่าๆที่ ไม่เก่ามากมาแล้วนะ เฮ้ยแต่ว่า แต่ลืมไปว่าไอตัว Android 18 มันก็เก่าแล้วนี่หว่าลืมไปเพราะว่ามันก็1 ปีนะใช่ไหมเพราะจำได้ว่ามันมาช่วงหลังจากที่มันครบรอบไปแล้วนี่หว่าจำได้ว่ามาช่วง แรกๆของ ตู้หลังตู้ครบรอบ4 ปีคือ Android 17 APP ใช่ไหมที่มีข้างตู้เป็น Android 18 เองนะครับผมเนาะโอเคงั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้ครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีเสียงอะไรผิดเพี้ยนประการใดกล่าวขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันนั้นก็ไปละเสียเกมได้จาก goodbye